มาต่อมา
ตาชาน
อ่าตาชาญมาครับตาชาญ
ว่ามัน สนเลย
ก็ลองดูว่า
อืม
สัมผัสดู
ครับตาชาญมา
ยา
อ่า
อย่าเกลียดคนโดยที่คุณยังไม่รู้จักเลยว่าตัวตนคนนั้นเป็นอย่างไร เพียงแต่ว่า
ตาชาญมาทำอะไรครับ
คุณไม่ชอบคนนั้นแล้วคุณก็ไม่
เอาเยอะมันก็ไม่คู่กัน
ไม่ชอบอย่างเงี้ยคุณต้องไปหาหมอนะคะถ้าอย่างนั้นยาย่าแนะนำคุณต้องไปหาหมอจิตเวชดูว่าคุณเป็นอะไรนะคะนะคะคุณต้องไปหาหมอจิตเวชนะอยู่ๆแล้วคุณไม่ชอบคนนี้นะคือคุณต้องเข้าไปหาหมอ
มังคุดก็ห้าไม้หกไม้
ชาญตาชาญมาครับ
จิตเวชยาย่าแนะนำนะคะ คุณนะคะ
นี่ต้องผูกหัวอ่ะ
ครับ
ไม่ผูกไว้ลมลมมามันจะไปไหมเนี่ยแต่มันไม่ไปหรอกมั้ง
ครับ
พาสิตาแล้วคุณปาพาสิตานะคะ
อ๋อผูกมา
ดีจังค่ะพี่ยาย่า
อืม
บ้านลุงบ่อยๆนะคะ ที่แล้วมา
จะไปข้างเลิกแม่ผู้ใหญ่
ขอบคุณมากนะคะคุณเลิฟขอบคุณมากนะคะคุณ
จะไปที่เลิก
คุณพัช
เลาะ
พี่ตาขอบคุณค่ะพี่ตามากค่ะ
เข้าเวรยัน
ยาย่ามีโอกาสยาย่าจะมาอีกแต่ตอนนี้ยาย่ากลับไปย่าก็ไปทำงานแล้วนะคะไปทำอยู่ที่ใครผ่านไปที่หัวหินหรือปราณบุรีก็แวะหายาย่าได้นะคะอยู่ที่มาสด้าประจวบหรือว่าสำนักงานใหญ่อยู่ที่ปราณบุรีนะคะไปแวะหายาย่าได้นะคะ
อืม อืมไปแล้วตาชาญไปแล้ว
คุณ ยาย่าจะไม่อยู่ที่นั่นนะคะเพราะออกจากที่นี่ยาย่าจะจะต้องเอารถไปขับรถไปถึงปราณบุรี
อืมตาชาญไปแล้ว
รายงานตัวคุณเพราะที่จริงยาย่าจะไปวันที่หนึ่งมิถุนาทำงานแต่ยาย่าเลื่อนแล้วมันเลยที่นั่นก็เลยไม่ไป ส่งรูป love love หัวใจให้ขอบคุณมากนะคะทุกท่านเลยขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจยาย่าเนาะนี่แหละคนคนที่
อ่ะตาชาญไหมครับ
จะรู้ว่ายาย่าเป็นยังไงแล้วก็จะติดตามมาตลอด
ตาชาญไปยัง
ขอบคุณมากก็ดีใจอยู่นะที่คนใหม่ๆที่เห็นยาย่าแล้วก็เข้าใจยาย่าดี
อืม ตาชาญก็มานะครับ
แต่ถ้าคนใหม่ๆนะก็ลองเปิดใจดูว่ายาย่าเป็นคนยังไงนะก่อนที่คุณจะตัดสินใจว่าอีนี่ ไม่เอาไม่คบไม่ดูอันนี้ถ้าคุณคิดอย่างนี้ยาย่าก็ไม่ว่าอะไรแล้วแต่คุณนะคะคุณก็ปล่อยผ่านยาย่าไปเลยนะคะคุณก็ปล่อยผ่านไปไม่ต้องมาคอมเมนต์โดยที่อะไรทั้งสิ้นเนาะมันนั้นเป็นการบ่งบอกตัวคุณว่า
อืม ตาชาญก็มานะครับ
คุณเป็นคนแบบไหนนะคะถ้าเกิดไม่ชอบยาย่าก็ไม่อะไรก็พูดไปเนาะไม่ต้องมาคอมเมนต์ว่า
มาทำอะไรครับตาชาญ บรรยากาศครับ
บ่งบอกตัวคุณว่าคุณเป็นคนแบบไหนนะคะอันนี้คือจะรู้เลยว่าโลกทั้งโลกรู้ว่าคุณเป็นคนแบบไหน ถ้าคนไม่ชอบเขาไม่มาคอมเมนต์นะ
ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับวันนี้ครับ
เขาไม่คอมเมนต์แล้วก็ไม่สนใจอันนี้ยาย่านะ
ทุกอย่างคือ
ยาย่าไม่ชอบคนนั้นยาย่า
หมอหนุ่มพูดอะไรมากไม่ได้นะครับ ก็ให้ดูณตรงนี้นะครับว่าตาชงตาชาญมาปุ๊บเนี่ยก็จะมีประเด็นอะไรนิดหน่อยครับนะครับ
ถ้าเกิดคนที่ไม่ชอบแต่เข้ามาเขาไม่ใช่นะ คุณต้องไปหาหมอจิตเวชไปปรึกษาเขาว่าคุณเป็นเป็นโรคจิตไหมเป็นอะไรไหมนี่จริงๆนะอันนี้อันนี้
เดี๋ยว
จิตเวชเขารับนะรับ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะ ยาย่าพูดแล้วก็จะจะพูดไม่ไม่มากนะคะเพราะยาย่ามาไม่ได้ทำเพื่อช่องยาย่านะยาย่าก็เลยมาตรงนี้ยาย่าไม่ได้มาเพื่อกอบโกยช่องยาย่าขึ้นมา ยาย่ามาทำเพื่อช่องที่
ไม่กินเหรอ
เดี๋ยวกินให้เย็นก่อนมันร้อน
ร้อนนะเดือน
มันระบบดินร้อนไม่ได้เลย เอาจะปิดก่อน
แล้วยาย่าอ่าถ้าถามว่ายาย่าเอาเงินมาซื้อของมาขายทุกอย่างมาสร้างบ้านหลังให้จะซื้อร้านหมอหนุ่มให้แต่ยาย่าก็ไม่ให้
ไอ้นกไปไหนอ่ะ
<laughs>
ได้กินได้กิน
เขาจะซื้อร้านหมอหนุ่มย่าบอก
ครับ
ผลไม้มันให้มันดัง
ไม่ไม่ให้ซื้อ นะคะอันนี้ก็เลยบอกไว้ก่อนทุกคนเลยนะคะว่ายาย่าจะจะไปอาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้าเกิด
ใช่ใช่ต้องตัดไม้ไปแลกข้าวต้อง
จะไปซื้อที่ตรงนั้นเพื่อ จะให้ยาย่าไป
ถ้
ถ้าลุงย้ายบ้านตรงนู้นใช่ไหม
ใส่
เขาเรียกนะ
เจ้าที่เขาว่า
ตามไปก็จะไป
มันไม่ได้นะผู้ใหญ่
ก็ขอบคุณ
อนุญาตไม่ได้ แต่มันอนุโลมได้ แต่ต้องให้ตาดูแลนะ อย่าให้ไปดันป่านะ เขาบอกตาอย่างนี้ตาก็ปฏิบัติตามเงื่อนไขนั่นแหละ ก็ก็มีพออยู่พอกินมาถึงปัจจุบันนี่นี่คือความภูมิใจของตา ช่วงนั้นช่วงนั้นไม่ให้เลยช่วงนั้นไม่ให้เลย
ตาครับ
แดดร้อนแล้วครับ
ตาแดดร้อน
เกินแปดนาทีแล้ว
ถามถามเรื่องการทำนาดีกว่าตาตอนนี้นั่นนานาเป็นดำไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้เมื่อวานนี้ไปหว่านก้าแล้วก็ไปหามรถไถขึ้นมาบ่า
อืม
หมูจบจะเถื่อแต่ผม
มา
ไม่หวานหวานหวานปุ๋ยหวานปุ๋ยหวานปุ๋ย
บ้าพุ่งเลยบอก
โอ้หามเลยเหรอ
เอ้า
หามเองเลย
ก็ลูกเขยคนหนึ่งแล้วก็ลูกชายคนหนึ่งแล้วก็ตาอีกคนหนึ่ง หนักสองร้อยกิโล
โอ้
ตาก็คนเดียวข้างหน้าก็สองสองลูกสองต่อหนึ่งนะ
สองต่อหนึ่ง
เออดู
ตามไม่ได้เนาะ
คนหกสิบกว่าปีหกสิบแปดปีนี่
ดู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 แข็งแรงดู
ดูดูดูกล้ามหน่อยนะ
งามตา
มันมันมีแต่เส้นเลือด
เลือด
กล้ามไง
มันไม่น่าดูเลย ถ้าดูอย่างนี้ไม่ไม่น่าดูเลยคนแก่ไม่น่าดูเลย
ไม่ได้
ตายังสดใสอยู่ตา
แต่
คนที่
แต่ก็
เสมอกันถึงเสมอกันยาย่านะคุยกันได้
เดี๋ยวไถนา
แค่นั้นเอง
ก็
คือเวลา
สู้กับลูกชายแหละ
แค่นั้นเองย่าไม่ได้ต้องการยอดวิวยอด
ครับขอขอตัวก่อนครับขออนุญาตครับ
ตาครับ
ใครยังไม่ถึงแปดนาทีอีก
ผมยังไม่ถึง
จบอีกจักเถื่อละเจ้า ตากแดดนั่นละบาดนี้
เท่านี้แหละครับ
ฝนจะตกแล้วนี่
ฝนจะตกแล้วนะครับ ช่วงนี้ตาไม่มีไม่มีผลิตภัณฑ์อะไรมาขายเลยเนาะ
ตาก็ไม่มีอะไรมาขายนะตาก็มีอยู่แต่ตาก็ไม่มีเวลามาขายมีมะนาวมีกล้วยมีอะไรอยู่
เมื่อเช้านี่พี่อ๋อเขาทำอะไรเขาต้องการมะนาว
โอ้ยมะนาวตามีอยู่เด้อ
ใช่ใครอยากได้ ใครอยากได้มะนาวก็
สวัสดีครับหมอหนุ่มคุณสุธีครับ
เอาให้พี่หนุ่มก็ได้นี่พี่หนุ่ม
พี่หนุ่ม
พี่หนุ่ม
หมอหนุ่ม
ครับสวัสดีครับ
หมอหนุ่มอยู่นี่ครับหมอหนุ่มอยู่นี่
ครับโอ้ตาตานี่ครับ
นี่หมอหนุ่มอยู่นี่
ตาตาตาหาวัน
เอ อย่างกายหมอหนุ่มเสย
ครับ
โอ้
เคยรักษาจัดกระดูกให้ตาเนาะ
โอ้ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม
ก็ก็รู้สึกดีขึ้น
จากจากตาหกสิบกว่าเหลือสี่สิบกว่าใช่ไหม
โอเคครับ
คลิปนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณคุณตานะครับพูดถึงเรื่องความแข็งแรง
เมื่อเช้าก็เมื่อเช้าก็ย่าที่ก็ไปถ่ายแมวใส่หวายไปเล่น
ไหวแล้วก็น้องนะย่าย่าไหว
ตามมาครับขับรถดีๆนะตานะ อย่าลืมกลับไปหมดเที่ยงแล้วเที่ยงนะ
ระวังตกขี้ต้ม ระวังลุยขี้ต้ม
ดูด้านหน้าก่อน
ให้ตาไปถือทางนะ พอแกจะไปก็บอกว่าถึงแปด
ฝนมาแล้วเหรอเนี่ย
พอเกินแปดก็อยากได้แปด อยากได้แปดสอง
ปีนี้แปดสองหนพี่
แปดสองหนโอ้ยตอนนี้ผมคลิปสองผมไม่ถึงแปดเลย
ปีนี้แปดสองหนทำคลิปต้องเบิ้ลแปดสองครั้ง
ชาชานช่องตาชาน
ไปดูกันต่อครับมีอะไรครับ
ที่ไหนก็นอนได้ ละหมื่นเก้าแล้ว
มันมีอะไรต่อนะ ปลาคำใสเงี้ย ตอนนี้ถ่ายหลายช็อตนะครับ ไปเรื่อยครับไปเรื่อย ตรงนี้มีอะไรครับ ปลาคำใสเนาะ นี่นะครับ
โอ้หมอหนุ่มผมว่าหุ่นยนต์
เราตามกล้องเลย นี่ก็อะไรตรงนี้ก็มีโรงทานครับโรงทาน พี่อ๋อนะครับ นี่โรงทานพี่อ๋อนะครับ อะไรครับ ต่อไปก็คิวหมอหนุ่มต่อใครก็ไม่รู้ อ๋อใจหลังเลยนะเราจะตั้งกล้องไว้ก่อน นี่ครับ นี่นะครับ
เบื้องอันนี้ป่ะ
ฝีมือพี่อ๋อครับฝีมือพี่อ๋อ กุ๊กใหญ่กุ๊กใหญ่มาเอง พี่อ๋อเขาอยู่ก็กุ๊กที่ออสเตรเลียหรือเปล่าเนาะไม่ใช่นะ นึกว่าเป็นกุ๊กอยู่ออสเตรเลียนะ นี่ครับ
ตั้งตั้งตั้ง
เลย นี่ครับพี่อ๋อ พี่อ๋อทำเองครับ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อเปิดเพลงนี้ป้า
คุณชัยยานินนะครับหมอหนุ่มอย่าลืมกินยานะครับครับผมคุณลังวอนนะครับกดให้แล้วนะครับครับครับเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ครับแดดร้อนครับเดี๋ยวเครื่องหมอหนุ่มจะน็อกครับ นี่คุณแม่ทำอะไรเนาะคุณแม่
ปาดขนุน
ปาดขนุน
แล้วก็จะไปวางตรงนู้นแหละตรงหมอหนุ่มนั่นแหละ
ครับ
ปาดเสร็จก่อน
ครับ เดี๋ยวแม่ก็ไปอยู่ตรงแถวโต๊ะหมอหนุ่มเนาะ
ค่ะจะไปนู่นแล้ว
ครับนี่ครับ
ทำเสร็จก่อน
ครับผมนี่เจมมี่ก็นี่ครับอยู่ตรงนี้สบายๆครับอยู่ตรงนี้สบายๆนี่ครับ กล้องหมอหนุ่มคมชัดไหมครับ
เก้าสิบบาทวันนี้ห้าสิบ
ครับนี่ครับเดี๋ยวพี่อ๋อต่อนะครับ นี่ครับพี่อ๋อก็ทำ ไม่ไหวมาม่าครับ ตรงนี้เลย
ดูยำ
เชฟใหญ่เชฟใหญ่
ขายดิบขายดี
อร่อยไหมพี่
ไม่ได้เชฟยันนะเชฟใหญ่
อร่อยครับอร่อย แต่ผมยังไม่ได้คิดชิมเลย
เนาะ
เอาบอกว่าให้อร่อย
คุณมงกตนะครับหม่อนไหมแค่ปูนเพาะเห็ด
ถ้าอยากให้อร่อยต้องบอกอร่อยถ้าไม่
อ่า
รถบ้าใส่ความ
อร่อยก็บอกอร่อย
อร่อยครับ
ลมแรง คุณชัยนีครับหมอหนุ่มอย่าลืมกินยาครับ
เดี๋ยวผมลองสับเป็นเน็ต
คุณชนินหมอหนุ่มอย่าลืมกินยาคุณสังวร
ไวไฟดูนะครับ
คุณย่าฮาเล่นะครับฐานพญานาครองรับตึกได้เป็นสิบชั้น
ผมสลับเป็นไวไฟของ
อย่าล้มทับใครได้นอ
พี่อ๋อ ดี ไอวาย
คุณ
ได้ไหมครับชัดขึ้นไหมครับ
บมศรีสวัสดีครับหมอหนุ่ม
ถ้าชัดก็หมายถึงว่ายำอร่อยไปด้วยนะครับ
คุณมงกตนะครับฮ่าตาชาญเก่งสุดครับ
ชัดมากๆอ่าขอบคุณนะครับผมแม่
จำมากๆเนี่ย
ผมสลับเป็น Wi-Fi แล้วเพราะว่าอยู่ตรงนี้ต้องถึงใช้
ครับ
Wi-Fi ได้ครับ ไปอยู่ตรงนั้นผมใช้ตัวอื่นไม่ได้เลย
หล่อนะ
โอ้โห หมอนมสี่เครื่องพร้อมกันเลยแบบ
ตามเครื่อง
หมอตัวนั้นแบบ
แบตอันนี้ ไลท์หนึ่งคลิปสอง
เปรี้ยวนะอร่อย
ดูการวิธีการทำลายำเอ้ยยำ
ครับ ยำน้ำลายสอพี่อ๋อ
ก็เติมละข้างหน้าแล้วเป็น
วิรัชนีงานผ้ากับพี่อ๋อ ดี ไอ วาย ครับ
ขอไทย
ครับ
อยากกินยำไม่ต้องไปหาซื้อที่ระยอง
ไลท์หนึ่งคลิป
แต่ว่ามันจะไม่ค่อยมีกลิ่นแรง
นะครับผม
เอ้ยไลท์หนึ่งคลิปหนึ่งแล้วก็มันผมมีสอง YouTube ไง อันนี้หมอหนุ่มกกอก อันนี้หมอหนุ่มสายฮาผมมีสองช่อง
โอ้ทูไม่ได้เรื่องเลยตัวนี้ ตอนนี้ชัดมากๆนะครับ
หมอช่องบ้านลุงพลก็ช่อง
ไม่ต้องรอแล้วนาย
ขอบคุณนะครับ
หนึ่งสายฮา
มารอเลย
ครับ
ก็ช่องหนึ่ง
ไม่รอเลย
อันนี้ของป้าซอใช่ไหม
เราจะเอามารอเลยเดี๋ยวเขาจะรับ
อันนี้ของป้าซอ
นะแปดร้อยสี่สิบห้าปักนี่
มารอเลยนาย
มาทำกับข้าวอีกท่านหนึ่งนะครับผมป้าซอมานั่งรอกินยำ
ต้องระบบ ช่องที่แตกต่างมันจะ
จ้า มันไม่มาแล้วก็เลยมามาอาหม้อเขาบอกว่ายาก็เลยมา
มันจะได้รายได้ เราไปดู เรากดแชร์ใช้สองเหมือนคนสองล่าง
มากินฝีมือป้า พี่หรอ
ระบบ เอ ไอ มันเริ่มไปเร็ว
โอ้ขายวันแรกคลึม แต่ผมยังไม่ได้ทำคลิป
อ่า
เพราะว่าเขาลงกันเยอะตอนนี้ก็เลยเอาเอา
ถ้ามี ถ้ามีสองเครื่องนะพอเล่นเล่นกดไปครับรายได้เข้าเราเลยคนละ
ชิ้นสุดท้าย
Gmail นะ
มันต่อยได้ยังกิน
โฆษณา กดเล่นไปเรื่อยโฆษณามันเข้าโฆษณาเข้าก็คือว่าเราได้ตังค์จากไอ้เครื่องที่เรากดเล่นนี่แหละ แต่อย่าไปกด Gmail เดียวกัน
ไม่ได้ Gmail เดียวกันแต่คนละ Gmail แต่เครื่องเดียวกันแต่มันคนละ Gmail
เดือนหนึ่งที่ดูตอนเล่นไปเรื่อยๆ
พี่อ๋อต้องเอาหม้อใหญ่กว่านี้หน่อย
อันนี้ โอ้คนนี้ก็ได้
แล้วจะไปซื้ออันนี้จะมาอยู่ข้างนี้หน่อย
เราเราสร้างเราสร้าง
นี่เหรอ
นี่นี่นี่
ขามาเนี่ยขาเข้ามาเอง
ฮะ
ขาเข้ามาเอง
ครับ
ขามาเอาเองเหรอ
ครับ ขาเข้ามาเอง
<laughs> สวัสดีครับ
มาดูยำ
เรามีตาแต่ไม่มีขา
ครับ คุณไทยพิกเซลครับหมอหนุ่มอ่านข้อความไลน์
อันนี้เข้ามาเอง
อ๋อรัชนี
หัวเว่ย พีสองไลน์ด้วยครับ
ยำ เปิดใหม่วันนี้ครับผม ไม่อร่อยก็ต้องบอกอร่อยนะ
คุณใจพิเซลหมอหนุ่มอ่านที่จำนะครับ
ถ้าอร่อยก็ต้องบอกอร่อยไม่อร่อย
คุณฮาวาอินนะครับลุงจะไปไหนครับ คุณมังกรครับมันไหมครับ
พูดหรอกอร่อยก็บอกว่าไม่อร่อยแค่นั้นแหละเอ้ยอร่อยก็ว่า
คุณชายานีนะครับหมอหนุ่มอย่าลืมกินยานะครับ
คุณน้ำมาลาบอกว่าน้ำ
หมอหนุ่มอ่านข้อความคุณไทยพิเซล
ยาใหญ่
หัวเว่ย พี สอง
คุณชินา
อะไรด้วยนะครับครับผม
คุณต่อย เป็นกำลังใจให้เสมอขอบคุณเด้อคุณชินาครับผม
เดี๋ยวอ๋อก็ทำน้ำลายสอนะ
คุณบัมเบิลบีสวัสดีครับ พามาดูยำที่ออดีวายกับรัชนีงานผ้า
ครับผม
คนละช่องครับผม แต่กระเป๋ารวมกันครับ